ครับสวัสดีครับผมณรงค์ชัยจินดาพันธ์นายอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับวันนี้ก็มาที่ตำบลบ้านแก่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาที่วัดบ้านแก่งนะครับซึ่งมีสถานที่สำคัญนะครับที่เราอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านได้มาเที่ยวกันนะครับรายละเอียดก็อยากจะขอให้ท่านนายกอบต.บ้านแก่งได้ให้ข้อมูลพวกเรานะครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับผมนายพิทักษ์ตั้งแต่งนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก่งนะครับวันนี้ก็พาท่านนายอำเภอเมืองนะครับมาลงพื้นที่ในเขตของตำบลบ้านแก่งนะครับจุดแรกวันนี้เราพามาที่วัดบ้านแก่งนะครับวัดบ้านแก่งเป็นวัดประจำตำบล นะครับก็มีจุดเด่นนะครับหลายๆอย่างนะครับวันนี้เรามาที่วิหารหลวงพ่อเทียนก่อนนะครับพระครูนิวิตศาสนคุณนะครับซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดวัดบ้านแก่งที่สร้างวัดนี้ให้เจริญรุ่งเรือง
โอ้โห
โบสถ์นี้ก็อนุมานว่าน่าจะสร้างในสมัยพระนารายณ์
สำหรับที่วัดบ้านแก่งแห่งนี้นะครับก็เป็นสถานที่ สำคัญนะครับของตำบลบ้านแก่งนะครับมีโบราณสถานนะครับ วัดแห่งนี้ก็สร้างมาประมาณ300 ปีตั้งแต่สมัยพระนารายณ์นะครับสมัยอยุธยา หลังเรานี่ก็คือที่ว่าการอำเภอเมืองนครสวรรค์สมัยก่อนนะครับเป็นว่าที่ว่าการอำเภอบ้านแก่งนะครับก็เป็นแหล่งประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็รวมทั้งตรงจุดนี้นะครับก็มี รัชกาลที่5นะครับพระองค์ได้เสด็จประพาสทางน้ำ ผ่านที่วัดบ้านแก่งด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นจุด ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับถ้าใครสนใจที่จะมาเที่ยวที่วัดบ้านแก่งก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวที่วัดบ้านแก่งตำบลบ้านแก่งอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ
ไปไทยดำครับ
ครับ
คือกบโอนี่ก็มีตำนานบอกว่า คือลูกหลานจะได้อ้วนท้วนสมบูรณ์มีสุข
อ๋ออ้วนเหมือนกบ
เริ่ม
เวลาเป็นภาคแล้ว
เราจะทำปลาปิ้งโต๊ะแล้วทำกบโอ
ครับ ครับ
เนี่ยปลาปิ้งทบนี่คือหมายความว่าคือพับเงินพับไว้ในบนเรือน
อ๋อบนเรือนเรา
จ้าคือกบโอนี่ก็มีตำนานบอกว่า คือลูกหลานจะได้อ้วนท้วนสมบูรณ์มีสุข
อ๋อว่าเหมือนกบ
ใช่
นี่เม็ดเงินแท้เลยนะเนี่ย
เนี่ยนายกเนี่ยแท้เนี่ยป้าอยู่แค่นี้ไง
คือ
ของแท้เนี่ย
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่วันนี้ผมได้มาเที่ยวที่บ้านวังหยวกนะครับ หมู่2ตำบลบ้านแก่งนะครับ ก็เห็นพี่น้องชาวไทยทรงดำที่หมู่บ้านแห่งนี้นะมีการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็มีการ ขับเคลื่อนนะครับในเรื่องของการทอผ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราน่าส่งเสริมและน่าชื่นชมนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสนะครับ ก็ทราบว่าที่นี่มี วัฒนธรรมของบ้านไทยทรงดำที่ตำบลบ้านแก่งนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่อยากจะให้ พี่น้องได้มาเที่ยวชมนะครับ มาเที่ยวชมวัฒนธรรมของชาวไทยทรงดำที่ตำบลบ้านแก่งอำเภอเมืองนครสวรรค์ครับผม
ภาษาที่นี่เขาเรียกกระหมุก
เราก็เตรียมในส่วนของเครื่องปั้นดินเผานะครับ แล้วก็พัฒนาการ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมีกิจกรรมที่มีการแต้มสี
อ๋อครับ
รวมถึงขนมที่เป็นขนมพื้นบ้านของชาวมอญซึ่งเราก็มีการประยุกต์ให้เข้า
อ๋อ
ทางที่ทางพี่เขาก็สามารถที่จะทำ
ที่ได้มาชมการทำกระถางนะครับที่พิพิธภัณฑ์ของบ้านมอญครับ ก็ได้มีความรู้นะครับ เกี่ยวกับการกระบวนการทำกระถางนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากเครื่องปั้นดินเผานะครับ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาเที่ยวชมนะมาได้รับความรู้นะครับ เด็กๆ หรือครอบครัวนะครับ คุณพ่อคุณแม่พาลูกหลานมาชมนะครับ ก็จะได้ความรู้กับลูกหลาน แล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการระบายสีนะครับ หรือการ เขียนภาพนะครับ เพื่อเป็น ของที่ระลึกกลับไปนะครับ มาเที่ยวตรงที่พิพิธภัณฑ์บ้านมอญตรงนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านได้มาเที่ยวชมนะครับ แล้วก็มาชมนิทรรศการนะครับ ตรงนี้ก็มี แหล่งความรู้นะครับ มีสาระหลากหลายให้ท่านได้มาเที่ยวชมนะที่ตำบลบ้านแก่ง ครับก็วันนี้หลังจากที่เราไปเที่ยวชมวัดนะครับ ไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ไปเที่ยวชมสถานที่สำคัญของตำบลบ้านแก่งมาแล้วนะครับ ตอนนี้เที่ยงนะครับ เราก็มาทานอาหารอร่อยของตำบลบ้านแก่งก็คือร้านครัวสมนึกนะครับ อาหารส่วนใหญ่นะครับ อาหารที่ขึ้นชื่อของครัวสมนึกก็คือพวกปลาเนื้ออ่อนนะครับ ก็อยากจะให้ลองมาชิมกันดูนะครับว่า ปลาเนื้ออ่อนนะครับ ปลาที่ร้านครัวสมนึกนี่อร่อยขนาดไหนนะครับ ต้อง ขอเรียนกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ว่าถ้าจะมาทานที่ครัวสมนึกเนี่ย ต้องติดต่อสอบถามนิดนึงนะเดี๋ยวตามเบอร์โทรที่จะขึ้นนะครับ ว่าวันนี้ร้านเปิดหรือไม่ถ้าอาหารไม่สดไม่อร่อย วันนั้นไม่เปิดร้านนะครับฉะนั้น ทาง พวกเราจะมาทานอาหารนี่ต้อง สอบถามนิดนึงนะครับ แล้วก็รับประกันนะครับ confirm ว่าร้านนี้อร่อยแน่นอนครับ